ส่วนเรื่องใกล้ตัวนะอย่างการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งเดือนเนี่ยมีสองครั้งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนจะเสี่ยงโชคกันแต่ปรากฏว่าเรื่องของการควบคุมราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างเนื่องจากว่าอาจจะมีปัจจัยแล้วก็เงื่อนไขหลายๆอย่างเมื่อวานนี้ถือว่ามีข่าวดีค่ะเพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเรื่องของการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งนายกรัฐมนตรีก็คาดนะคะว่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนในการแก้ไขร่างนี้ค่ะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบไปแล้วโดยร่างนี้ค่ะจะเป็นการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคารวมถึงจะหาแนวทางการออกสลากด้วยเครื่องนะเพื่อให้ประชาชนนั้นมีทางเลือกในการซื้อสลากมากยิ่งขึ้นด้วยโดยนายแพทย์ยงยุทธมัยราพโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลตามที่กระทรวงการคลังเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาและเพิ่มผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ในการออกรางวัลอย่างเช่น เรื่องของมีการขายในตามจุดต่างๆนะเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนส่วนเงินรางวัลนั้นยืนยันว่าไม่ได้ลดลงค่ะเพราะว่าจัดสรรส่วนแบ่งสมัยซึ่งเงินรางวัลเนี่ยยังอยู่ที่ร้อยละหกสิบของรายได้ทั้งหมดส่วนอีกร้อยละยี่สิบค่ะจะเป็นรายได้ที่นำมาเข้ารัฐแล้วก็ใช้สำหรับการบริหารจัดการด้วย ซึ่งก็ย้ำนะคะเรื่องของโควต้าการจำหน่ายสลากในแต่ละพื้นที่ก็ยังคงเดิมด้วยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการแก้ไขค่ะก็จะช่วยให้ราคาสลากเหลือที่ แปดสิบ บาทต่อฉบับตามที่เคยกำหนดไว้โดยจะจัดทำระบบใหม่ทั้งหมดคาดว่าใช้เวลา สาม เดือนในการแก้กฎหมายแล้วก็ให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือนมีความเป็นไปได้นะคะว่ากฎหมายนี้พอแก้แล้วจะนำไปสู่การจำหน่ายสลากออนไลน์ด้วยไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ทางนะอาจจะมีขายตู้ก็ได้ อันที่สองก็ส่งโควต้าไปที่จังหวัดนะให้จังหวัดเข้าไปรวบรวมในแต่ละจังหวัดถ้าจะได้ไม่เดือดร้อน ได้ถูกต้องสักทีสามก็คือในเรื่องของการขายใน สะดวกซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการพนันนะจะบอกให้เดี๋ยวเธอก็ไปหาว่ารัฐบาลเนี่ยจะส่งเสริมการพนันเนี่ยเขียนให้มันดีๆเดี๋ยวสิเพราะเราต้องการจะลดราคาให้ได้แปดสิบบาทไงนะ
ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็แถลงแล้วก็ยืนยันค่ะว่าการปรับปรุงกฎหมายสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นก็เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะปัจจุบันดูแลปัญหาสลากเกินราคาผู้ค้ารายกลางและรายย่อยก็พร้อมที่จะหาทางออกเรื่องของใช้เครื่องการจำหน่ายสลากหรือว่าการจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อด้วยให้ประชาชนนั้นมีทางเลือกมากยิ่งขึ้น